Cheers.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง Poona USA Channel ค่ะ ตอนนี้อยู่หลังบ้านนะคะ อ่าปูนาได้ลงคลิปมื้อนี้ที่อ่าปูนาอ่าแฟนปูนาเพิ่นได้จ้างช่างมาเปลี่ยน อ่าระบบ ใหม่ของสระว่ายน้ำคือระบบอ่า อ่าควบคุมโดยอ่ามือถือ มื้อนี้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดให้เบิดมื้อเดี๋ยวปูนาจะพาไปเบิ่งนะจ้ะว่า หลังจากที่เขาติดตั้งให้เรียบร้อย สภาพสระว่ายน้ำของปูนาจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันจ้ะ อันนี้นะคะที่หลังบ้านปูนานะพี่น้องเอ้ยนี่ สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำจะเปลี่ยน How many color daddy?
Ten.
สระว่ายน้ำสามีบอกว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ถึงสิบสีด้วยกัน อุ้ยพี่น้องพูนะ อันนี้ตอนนี้เพิ่นอัน เซตเป็นสีน้ำเงินอยู่จ้ะ มันจะมีสีแดง สีขาว สีเหลือง สีม่วง สีน้ำเงิน สีอ่า อ่า โอ้ย มันมีอย่างหลายสีนะสีเขียวอ่อนๆ สีเขียวแก่ๆ สีแดงอ่อนๆ สีอย่างสีหนา มันมีอยู่สิบสีพี่น้อง เพิ่นกะ อัน แต่ว่าเพิ่นมักเพิ่นมักสีน้ำเงินเพิ่นว่า นี่ค่ะ มันก็จะเละลาลาย up right up right up baby โอ้โห น้ำตรงน้ำตกเนี่ยค่ะ มันก็จะมีน้ำตรงน้ำตกตรงนี้ค่ะ เห็นเบิร์ด Daddy, can you change the color, please? เดี๋ยวสาเดี๋ยวให้สามีเพิ่นเปลี่ยนสี จะเปลี่ยนเป็นสีอะไร เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสีอะไรดี มันจะสะท้อนไปถึงตรงพุ่นพี่น้องตรงหลังบอกหลังบ้านดูนะ มันสะท้อนไปเบิดเลย โอ้นี่ ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว สีแดง โอ้โห สีเขียว <laughs> สีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ <laughs>
Red looks good.
you you love red?
I like red.
Red is not right up so much. I like green, blue,
White.
light,
Yellow.
light green.
Um, that's nice.
You like it, this one? โอ้สีนี้สวยดี อันนี้สีม่วงนะคะ
Purple.
Purple.
Four color jump.
โอ้โอ้โอ้เล่นเป็น ดนตรีได้เลย
Seven color jump.
Is dancing ทำเป็นดิสโก้ได้นะคะ มันจะมันจะทำงานเองอัตโนมัติจ้ะ ของเล่นใหม่สามีอีสนะคะ โอเค ว้าว ว้าว I like all the color, Daddy. สีสันสวยงามมาก โอ้โห ดูสิ อันนี้ อันนี้ยากูซี่นะเนี่ย ถ้าปวดหลังปวดเอวหรือว่าปวดเนื้อปวดตัวนี่ก็มานั่ง มานั่งอยู่นี่มันก็สินวด โอ้ย สบายพี่น้อง บ่ต้องไปนั่งอันอ่างอยู่ในบ้าน มานั่งอยู่นี่ โอ้โห อันนี้จะเป็นอันไฟเด้อพี่น้อง จะเป็นไฟที่จุดไฟพี่น้องนี่ มันจะมีที่จุดไฟให้ทั้งสองข้าง เวลาอันส่วนมากสามีปูนาเพิ่นจะเปิดช่วงหน้าหนาว เพราะว่ามันจะเป็นไฟพุ่งขึ้นมา มันร้อนช่วงนี้ก็เลยบ่จะจุด เพราะว่าถ้าถ้าเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยมันสิมันสิร้อนไปทั่วหลังบ้าน มันร้อนอบอ้าวเพิ่นก็เลย ส่วนมากเพิ่นจะจุดไฟช่วงหน้าหนาวจ้ะ แล้วก็อัน ไฟตามข้างเนี่ย ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ไฟตามข้างของสระว่ายน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ดของเพิ่นไป โอ้โห นี่แหละค่ะเอามาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สีสันสวยงามมากเพิ่นเพิ่นภูมิใจเพิ่นในบาร์เพิ่นก็ในบาร์เพิ่นก็สิมีแสงไฟเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดแสงไฟ อันนี้ก็จะมีอยู่สิบแสงคือกัน เพิ่นก็เปลี่ยนของเพิ่น <laughs> Hello.
Hi.
Hi, honey. เนี่ย Hello เพิ่น enjoy หลังบ้านเพิ่น นี่ค่ะก็เอามาฝากพี่น้อง เอาผลงานมาให้เบิ่งจ้ะ สีสันสวยงามเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะ ก็เอาชีวิตนะคะ เมียฝรั่งสะใภ้อเมริกามาฝากด้วยจ้าจากรัฐฟลอริดา โอเคค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้า Hello, bye.
Bye.